การสำรวจอวกาศในโลกสมัยใหม่เป็นการแข่งขันกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน แต่เมื่อพิจารณาถึงความยากเย็นและซับซ้อนของเป้าหมายของภารกิจที่อยู่ตรงหน้า เป็นเรื่องยากที่ชาติมหาอำนาจทั้งสองจะไปสู่เป้าหมายได้ด้วยตัวเอง องค์การนาซาได้เริ่มโครงการอาร์ทิมิสแล้ว โดยตั้งเป้าว่าในที่สุดจะส่งนักบินอวกาศไปอยู่บนดวงจันทร์เพื่อทำการทดลองต่างๆ เป้าหมายคือเพื่อการลงหลักปักฐานสร้างอาณานิคมต่างดาวให้มนุษย์ได้อยู่อาศัยกันในระยะยาว ฐานที่มั่นบนดวงจันทร์นี้จะปูทางไปสู่การนำมนุษย์เหยียบดาวอังคารให้ได้ ด้านจีนเองก็ได้ก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกงสำเร็จแล้ว และก็วางแผนจะสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคารเหมือนกัน พวกเขาวางแผนจะก่อตั้งสถานีวิจัยแบบไม่มีมนุษย์ควบคุมบนดวงจันทร์ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า และจะส่งนักบินอวกาศไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ มนุษย์สามารถไปเหยียบดวงจันทร์สำเร็จแล้ว แต่การไปถึงดาวอังคารซึ่งอยู่ไกลกว่าดวงจันทร์ถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า เป็นเรื่องยากกว่ามาก แม้ว่าจะสามารถสร้างจรวดส่งมนุษย์ไปยังดาวที่ชั้นบรรยากาศบางเบามากสำเร็จ ความท้าทายที่รออยู่คือจะพานักบินอวกาศกลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัยได้อย่างไร หากมองย้อนกลับไปในอดีต ชาติมหาอำนาจคอยแข่งขันกันในเรื่องการสำรวจอวกาศมาตลอด อย่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียในทศวรรษ ห้าสิบ และ หกสิบ รัสเซียส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จก่อน ขณะที่ไม่กี่ปีต่อมาสหรัฐก็สามารถส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ได้สำเร็จในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ เป็นยุคทองแห่งความร่วมมือซึ่งนำไปสู่การสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ International Space Station ซึ่งปล่อยขึ้นไปโคจรอยู่ในอวกาศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ชาติมหาอำนาจทั้งสองสร้างสถานีดังกล่าวพร้อมกับชาติพันธมิตรอีก สิบสาม ชาติ เป็นสถานีที่ไม่ได้มีชาติใดชาติหนึ่งเป็นเจ้าของ ทุกชาติต้องอาศัยกันและกันในการปฏิบัติการ โครงการดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถบรรลุเป้าหมายอะไรได้บ้างหากร่วมมือร่วมใจกัน แต่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่สหรัฐไปห้ามไม่ให้จีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชาติสมาชิกสร้างสถานี ไอ เอส เอส ส่งผลให้จีนไปมุ่งสร้างสถานีของตัวเองขึ้นมา ตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้คือ หลังจากรัสเซียบุกยูเครนได้ไม่กี่สัปดาห์ ชาติต่างๆก็เลิกทำงานร่วมกับรัสเซีย โครงการสำรวจดวงจันทร์สองโครงการระหว่างองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ กับรัสเซียถูกยกเลิก เช่นเดียวกับโครงการสำรวจดาวอังคาร อย่างไรก็ดี เมื่อมองให้ลึกลงไป ประเทศตะวันตกก็ยังทำงานร่วมกับรัสเซียอยู่ในเรื่องโครงการสำรวจอวกาศ นักบินอวกาศอเมริกันและยุโรปยังไปรับการฝึกที่ Star City ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ด้านการสำรวจอวกาศของรัสเซียในกรุงมอสโก คำถามสำคัญหลังจากนี้คือจะเกิดอะไรขึ้นหลังสถานีอวกาศนานาชาติหมดอายุขัยในปี สองพันสามสิบ จูเลียนา ซูเอส นักวิเคราะห์ด้านนโยบายอวกาศจากสถาบันรอยัลยูไนเต็ดเซอร์วิสในกรุงลอนดอนบอกว่า รัสเซียมีประโยชน์ต่อชาติสมาชิกน้อยกว่าตอนแรก เพราะเทคโนโลยีของพวกเขาล้าสมัยแล้ว เธอบอกว่าเป็นไปได้ที่ชาติแรกที่เดินทางเข้าสู่วงโคจรอวกาศสำเร็จอาจเป็นชาติแรกที่ต้องถอนตัวออกมา ความถดถอยของโครงการสำรวจอวกาศรัสเซียนั้นมาในช่วงที่โครงการสำรวจอวกาศของจีนพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จีนส่งจรวดเข้าสู่อวกาศมากกว่า สองร้อย ลำ แม้ว่างบประมาณด้านอวกาศของสหรัฐจะยังมากกว่าจีนมาก จีนรู้ดีว่าการร่วมมือกับชาติอื่นๆ จะเปิดช่องให้พวกเขาได้รับความรู้เชิงเทคนิคและก็ได้เงินสนับสนุนด้วย พวกเขาได้ชักชวนให้ชาติอื่นๆ ที่ถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมกับ ไอ เอส เอส มาเข้าร่วมกับตัวเอง และเปิดให้ยื่นข้อเสนอโครงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ร่วมกัน ตอนนี้มี เจ็ดสิบสอง ประเทศที่มีโครงการอวกาศเป็นของตัวเองแล้ว เพราะพวกเขาไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังในยุคแห่งการแข่งขันสำรวจอวกาศ ในปัจจุบัน โครงการของเหล่าอภิมหาเศรษฐีเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้การสำรวจอวกาศก้าวหน้าอย่างรวดเร็วอย่างบริษัท SpaceX ของอีลอน มัสก์ ก็พาผู้โดยสารไปโคจรอยู่ในอวกาศสำเร็จแล้ว โดยเขาสามารถลดต้นทุนได้ด้วยการใช้จรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ด้านเจฟ เบซอส ต้องการจะสร้างสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์โดยจะใช้ชื่อว่าแนวปะการังออร์บิทัล เฮเลน ชาแมน นักบินอวกาศคนแรกของสหราชอาณาจักร เชื่อว่าการแข่งขันระหว่างชาติจะถูกบดบังโดยการแข่งขันของภาคเอกชน เธอมองว่าการทำธุรกิจเชิงพาณิชย์จะทำให้บริษัททั่วโลกมาร่วมมือกัน เรื่องของผลกำไรและการค้นพบทางวิทยาศาสตร์จะผลักดันให้คนร่วมมือกัน อย่างไรก็ดี บริษัทเอกชนยังต้องทำตามกฎหมายในประเทศตัวเองอยู่ อย่างตอนที่ชาติต่างๆ เริ่มคว่ำบาตรรัสเซียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง บริษัทต่างๆ ก็จำเป็นต้องถอนตัวจากสัญญาที่ทำไว้กับรัสเซีย ด้วยดอกเตอร์โจเซฟ แอดบาคอประธานองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ บอกว่าตั้งใจจะทำให้ยุโรปสู้กับชาติอื่นๆ ในเรื่องการสำรวจอวกาศได้ โดยองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ เพิ่งจะได้ทุนเพิ่มขึ้น สองพัน ล้านปอนด์ ในอนาคตจะเป็นชาติต่างๆ ที่เป็นผู้นำในการสำรวจอวกาศ แต่ความท้าทายคือชาติต่างๆ ต้องร่วมมือกันเป็นกลุ่มเดียวกันให้ได้เพื่อแบ่งปันข้อมูลและแข่งกับกลุ่มชาติอื่นๆ และนี่เป็นสิ่งที่องค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ ทำได้ดีมาหลายปีแล้ว อีกอุปสรรคหนึ่งในการสำรวจดาวดวงอื่น คือชุดกฎหมายที่ควบคุมการดำเนินการต่างๆ ในสนธิสัญญาอวกาศ สนธิสัญญา ว่าด้วยหลักเกณฑ์การดำเนินกิจการของรัฐในการสำรวจและการใช้อวกาศภายนอกรวมทั้งดวงจันทร์ และเคหะในท้องฟ้าอื่นๆ ไม่ได้รับการอัปเดตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ในตอนนั้นชาติ สามสิบเอ็ด ชาติ รวมถึงสหรัฐ และสหภาพโซเวียตตกลงกันว่าจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศ จูเลียนา ซูเอส จากสถาบันรอยัลยูไนเต็ดเซอร์วิสบอกว่าสนธิสัญญาดังกล่าวใช้ไม่ได้กับยุคปัจจุบันแล้ว เพราะไม่มีการพูดถึงบริษัทเอกชน หรือเหล่าเศรษฐีพันล้าน เธอบอกว่าอวกาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากที่เคยเป็นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สหประชาชาติเสนอกฎหมายในการควบคุมการหาประโยชน์เชิงพาณิชย์จากดวงจันทร์ดาวอังคาร และดาวอื่นๆที่อยู่ไกลกว่านั้น แต่ทั้งสหรัฐจีน และรัสเซียต่างปฏิเสธที่จะลงนามตกลง ดอกเตอร์โจเซฟ แอดบาคอประธานองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ บอกว่าการแข่งขันสำรวจอวกาศครั้งใหม่จะยังไม่เดินหน้าจนกว่าจะมีสนธิสัญญาฉบับใหม่ในอวกาศ เราใช้วงโคจรเดียวกันสำหรับดาวเทียมทั้งจีน สหรัฐ และยุโรป ใช้พื้นผิวดวงจันทร์ดวงเดียวกัน เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะไปมีส่วนร่วมและทำงานบนนั้นกันอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป